ค่ายอยู่แล้วก็ยื่นไปทุกค่ายแล้วก็ไม่มีค่ายไหนเขารับเลย ไม่มีใครเอาเลย ตอนนั้นก็เลิกทำวงไป สองอาทิตย์ค่ะ แล้วก็พี่นัทมือกีตาร์โทรมาหาบอกว่าช่างมันเรื่องค่ายก่อนแล้วกันไปซ้อมดนตรีเล่นๆดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เราไปซ้อมดนตรีที่ห้องพี่ตา แล้วก็พี่ตาก็เดินมาถามว่าแบบเฮ้ยเพลงที่ซ้อมอยู่เพลงใครอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเพลงตัวเองอะไรเงี้ยพี่ต้าก็เลยบอกว่า น่าสนใจนะ มีค่ายหรือยังอะไรประมาณเนี้ยเราก็บอกว่ามันไม่มีใครเอาอะพี่อะไรเงี้ย พี่ต้าค่ะ บอกว่า งั้นเดี๋ยวเรา ออกเงินให้ทำอัลบั้มกับเรา
ตอนนั้นคือ รู้เห็นฟังวง klear ครั้งแรกในห้องซ้อม จินตนาการเห็นแบบ น้องแพทยืนอยู่เงี้ยแล้วก็ เป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ ท่ามกลางฝูงชนตอนนั้นจินตนาการขนาดนั้นเลยครับ
อันนั้นคอนเสิร์ตเนาะไม่ใช่ม็อบเนาะพี่ต้า
นะฮะเป็นแบบว่าแบบว่า สัญชาตญาณแมวมองกระตุก ครับ
แต่แพทขอขอเล่านิดนึงว่าพี่ต้าเนี่ยตอนนั้นดูแลวงอยู่หลายวงมากนะคะ
ครับ
สมัยที่มีมีแบบไม่รู้ทันตาต้าทูมอโร่อะไรอย่างงี้ไหมมีวงหลายๆวงที่พี่ต้าเป็นคนให้กำเนิดมานะคะ ก็คือแพทรู้สึกว่าบางครั้ง เหมือนกับเวลาที่มีคนมาเห็นค่าในสิ่งที่เราทำในวันที่เราแบบไม่เชื่อในตัวเองแล้วอะค่ะ มันคือแบบที่สุดแล้วอะ แพทรู้สึกว่าหัวใจพี่ต้าเขาสุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับ ก็ขยายความตอนนั้นคือไม่มีเอาแบบ dark dark กว่านั้นอีกวง klear ตอนนั้นไม่มีไม่มีใครสนใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่สนละนั้นก็คืออัดเองไปก่อนเลยอัดเป็น master นะฮะอัดเป็น master ไปก่อน แล้วถ้าไม่มีใครซื้อก็เดี๋ยวปั๊มเป็นค่ายตาต้าสตูดิโอ นะฮะเท่านั้นเองที่คิดไว้แต่ยังไงก็ต้องอัดวง klear
แล้วทุกคนลองคิดย้อนกลับไปนะยี่สิบปีได้อะ
ครับ
แล้วตอนนั้นอะเงินประมาณนะแสนสี่หรือแสนหกอะพี่ต้าจะออกให้อะตอนนั้นคือมันเยอะมากๆอะ
ครับ แล้วก็ ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับเพลงคนบนฟ้าแล้วกัน เมื่อวานก็เล่าไปแล้ววันนี้เล่าอีกแล้วกันนะครับ เพลงคนบนฟ้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับวง klear นะครับ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง เดินขึ้นไปค่ายจีนี่นะฮะผมก็ขึ้นไปค่ายจีนี่แล้วรู้สึกแบบเหมือน เหมือนติดหนี้อะไรทุกอย่างเข้าใจอารมณ์คนติดหนี้นะครับคือค่ายก็จะทวงเพลงครับ ทุกค่ายอัลบั้มล่าสุดก็โดนทวงนะฮะแล้วผมก็จะไปหลบหลบซ่อนๆอยู่สักวันหนึ่งพี่นิกเจ้าของค่าย ก็เดินมาตามโอ้ยพี่นิกก็แบบเฮ้ยถึงระดับพี่นิกมามาตามเขาบอกว่ามาเข้ามาคุยกับพี่หน่อยไหนมีเพลงใหม่มาเสนอเปล่าผมบอกว่าเฮ้ยไม่ แย่ละไม่มีบอกว่าไม่ไม่มีครับมีแต่ในหัว บอกไม่เป็นไร เขาก็ไปหากีตาร์โปร่ง ไปหากีตาร์โปร่งแถวไหนก็ไม่รู้ตัวหนึ่งครับง่อยๆเนี่ยครับแล้วก็ยื่นมาปึงอ่ะไหนเล่นในหัวให้ฟังหน่อย <laughs> ผมก็นึกในใจพี่แกเอาจริง ก็เลยเล่นในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ ฉันไม่รู้จะไปใครแกก็อ้าวได้เลย ตอนแรกจะเก็บไว้แบบฟังเล่นเองคนเดียว แต่ก็มั่วๆไปครับ ปรากฏว่าพี่นิกซื้อ แต่ก็นึกในใจแย่ละ รู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงานอะไรเลยสักอย่าง ในย่ามมีซีดีวง klear ตกไปก็เฮ้ยในย่ามมีซีดีวง klear ก็ยื่นบอกพี่นิกครับ ผมเจอวงเด็ดครับวงหนึ่ง แล้วก็ให้ไปอย่างน้อยไม่มีซิงเกิลก็เอาเพลงนี้ไปด้วยครับ แล้วก็รีบเผ่นไปเลยจำได้ว่ารีบกดลิฟต์แล้วเผ่นหนีไปเลย พอไปถึงหน้าตึกแกรมมี่พี่นิกโทรมาตามครับ เสียงผมตกใจโอ้โหโหพี่นิกแกจะเอาให้ได้อะ
ไปถึงจะเอาจะเอา
แกโทร
demo พี่ต้าให้ได้
ใช่ก็นึกว่าแกจะทวง demo แบบถึงข้างล่างตึกปุ๊บแกโทรมา ก็เฮ้ยแย่ละกัดฟันฮัลโหลครับ พี่นิกบอกว่าเฮ้ยวงอะไรอ่ะเมื่อกี้ที่ที่ส่งมาวงอะไร อ๋อวงรุ่นน้องครับ ยังไม่มีค่ายครับ นั้นพี่ซื้อเลย มาเซ็นสัญญาพรุ่งนี้เลย อ่า วันนี้วันวันสุดท้ายแถมอีกสองเรื่อง
โอ้ยมีเหรอคะ
มีวง klear มีสองมีอีก